คุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณามาตรวจเยี่ยมการขับเคลื่อน การบริหารจัดการพื้นที่ของเกาะพะยาม ซึ่งสปกเองได้นำนโยบายของท่านรัฐมนตรีมาขับเคลื่อนในเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่ซึ่งถือเป็นพื้นที่พิเศษนะครับ เป็นทั้งเรื่องของการเกษตรกรรม เป็นทั้งเรื่องของการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นเจตนารมณ์ของท่านรัฐมนตรีที่จะผสมผสานพื้นที่เหล่านี้ให้ลงตัวนะครับ ก็เป็น
สำคัญคือกาหยูหรือมะม่วงหิมพานต์ ซึ่งได้มีการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์ ที่ขึ้นชื่อบ้าน คือหนึ่ง บ้านเกาะพยาม และหมู่สองบ้านเกาะช้าง ประชากรทั้งตำบลประมาณสองพัน เรียนรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าและคณะด้วยความเคารพ
นถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะมอบปัจจัยการผลิตและ โฉนดเพื่อการเกษตร แล้วก็ อาจจะเป็นการมอบป้ายเงินงบอุดหนุนโครงสร้างนะครับของสำนักงานประมงจังหวัดนะครับ และถัดมาก็จะเป็นการมอบหนังสือรับรองเพื่อประกอบรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมกล่าวรายงานผลการจัดที่ดินและพัฒนาอาชีพในเขตปฏิรูปที่ดิน เพื่อเกษตร
ค่ะแปลงใหญ่ของตำบลเกาะพะยามนะคะและนี่ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราแปรรูปมาจากมะม่วงหิมพานต์ของเรานะคะที่ว่าเรียกสั้นๆก็คือเมล็ดกาหยูของเรา ซึ่ง ซึ่งเราจะแปรรูปได้ค่ะอบธรรมดานะคะจะรสชาติของเขาปกติแล้วก็จะมีอบเกลือแล้วก็อบเคลือบช็อกโกแลตค่ะเคลือบงาแบบนี้ขายให้กับ นักท่องเที่ยวหรือว่าส่งต่อ ซึ่งเราก็ขายหลายๆทางทางด้านออนไลน์หรือว่าส่งออกข้างนอกด้วยค่ะ
จากต้นนะคะ แล้วก็มาตากแล้วก็มาสีเป็นกาแฟสารค่ะท่าน ค่ะ เครื่องสีกาแฟค่ะ ก็จะได้มาเป็นสารค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเอามาคั่วเป็นเรียกว่าเป็นคั่วกลางค่ะ แล้วแต่ความเข้ม
ก็มีผลิตภัณฑ์เช่นการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรคือเมล็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะแล้วก็มีพวกน้ำมันมะพร้าวการทำเป็นสมุนไพรยังยังค่ะนี่ยังค่ะตอนนี้เราจะนำเสนอการ และการคั่วโบราณตรงนี้อะค่ะ
ยาง
แต่
ยางลูก
ใช่ไออันนี้จะเป็นลูกสด ลูกแรก ค่ะ เราจะเอามาผ่านกระบวนการตากให้แห้งก่อนแล้วเราก็จะเอามาต้ม เพื่อลดยางในเมล็ด
แหล่งน้ำในพื้นที่เกาะพะยามนะครับ ในค่าฝนเฉลี่ยที่ตกในพื้นที่ต่อปีประมาณ สี่พัน มิลลิเมตร
วงรอบชุมชนเพื่อให้เกษตรกรที่ทำกิจการเกี่ยวเนื่องหรือสนับสนุนเกี่ยวกับการพาชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ยสามารถทำกิจการอื่นได้นอกเหนือจากกิจการทางการเกษตรครับซึ่ง
อันนี้ทำไปยัง
ทำไปแล้วครับ
นี่คบกเห็นชอบปีหกสี่ครับนะ อบจเห็นชอบปีห้าเจ็ด
ครับ ครับพื้นที่ที่หนึ่งนี่ก็เป็นพื้นที่ที่ทำก็คือเป็นพื้นที่ของตำบลเกาะพะยามซึ่งเขาเรียกว่าเป็นเกาะพะยามนะครับมีพื้นที่จำนวน ห้าพันสามร้อย แปดสิบเอ็ด ไร่เศษนะครับซึ่งลักษณะพื้นที่ก็เป็นพื้นที่เกาะนะครับในการดำเนินการตรงนี้ทางสปก
ในนิทรรศการนะครับของกลุ่มสาหกิจชุมชนนะครับ ท่องเที่ยวเชิงเกษตร เกาะพะยามนะครับ
กับเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ากับผมนายวิวัฒน์สมประเสริฐผู้อำนวยการสำนักพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีวันนี้ขอรายงานในเรื่องการปฏิบัติงานนะครับในงานปฏิรูปที่ดินของจังหวัดระนองนะครับจังหวัดระนองเนี่ย มีพื้นที่ปฏิรูปที่ดินนะครับจำนวนห้าอำเภอนะครับในพื้นที่จำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหก
ยิ้มสวยๆครับ ยิ้มสวยๆ อ่ะกดไลค์หน่อยครับ กดไลค์หน่อยเร็ว กดไลค์กดไลค์โอเค โอเคขอบคุณครับ
อ๋อเป็นตัวแทนมารับ อ๋อ